นี่คือตัวอะไรครับใครรู้บ้างครับ ผมเจออยู่ที่ประเทศเกาหลีครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวอะไร หน้าตามันแปลกดีนะครับ ยังไม่ตายนะครับ ยังดิ้นอยู่ ไม่รู้ตัวอะไรนะครับ ใครรู้บ้างนะครับ สัตว์ประหลาดหรือเปล่าครับ ถ้าไปจับมันเนี่ยมันจะ ขดตัวเลย ตัวอะไรเอ่ย ช่วยบอกทีนะครับ ผมก็ไม่รู้จริงๆผมเพิ่งเจออยู่ที่ประเทศเกาหลีครับ ที่แรกผมนึกว่าปลาตีน นึกว่าปลาไหล แต่มันดันมีขานะครับ มีตาด้วยนะครับ จระเข้บกหรือเปล่าครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใครรู้นะครับบอกผมทีนะครับช่วยบอกกันที ว่าตัวอะไรชื่ออะไรนะครับ ตอนนี้ผม ไอแอมมืดตึ๊บเลยครับ มันไปช้าๆมันไม่ไปเร็ว เอาใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ ว่าตัวอะไร เชิญชมพี่น้องชาวเฟซเฮา เอาสวยแค่กันเบิ่งดูว่ามันตัวอีหยัง อยู่ประเทศเกาหลีครับ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับ